อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ผม Leaf Ford PPD นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมเช่นเคยครับ Ford สาขาพระประแดงครับ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับ วันนี้พามาชมเจ้าตัวนี้ครับ Ford Ranger Wildtrak 4x4 นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ เกียร์ 10 สปีดนะครับ ราคาดีมากๆนะครับ อยู่ที่ 1,354,000 นะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ เรามีโปรโมชั่นให้อีกนะครับ ส่วนลดนะครับ รับไปเลยนะครับ 179,999 บาทนะครับ ฟรี warranty นะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆตัวรถนะครับ แล้วก็ภายในตัวรถนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ สีนะครับ สีเจ้าตัวนี้เป็นสี Lux Yellow นะครับ ก่อนไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Leaf Ford PPD ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ นะครับ เรามาชม รายละเอียดเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak คันนี้กันนะครับ นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เริ่มจากตัวไฟนะครับ ไฟเป็นไฟ C-Cam นะครับ Daytime Running Light นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟที่อัจฉริยะนะครับ เป็น Matrix LED นะครับ เบี่ยงแสงนะครับ แล้วก็ไม่กันแสงแยงตานะครับ ตัดแสงได้ดีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างจะมีทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ ขึ้นมานิดนึงนะครับ จะเป็นตัวเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ 4 จุดด้านหน้านะครับ เป็นเซนเซอร์ วัดความเร็วนะครับ เซนเซอร์ดักจับสิ่งของนะครับ ดักจับรถคันข้างหน้านะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวคานนะครับ คานเป็นสีเทานะครับ สีดำกราไฟต์นะครับ คานรูดไปถึงตรงนี้นะครับ เป็นตัวโลโก้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ Ford นะครับ ต่อมานะครับเป็นกระจังหน้าครับ กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะครับ ระบายความร้อนนะครับ บอกได้เลยว่าควบคุมความร้อนในตัวเครื่องได้ดีมากๆนะครับ ลงมาที่กันชนหน้านะครับ เอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับ กันชนหน้าเป็นสีเงินนะครับ ตัดกับสีตัวรถนะครับ แล้วก็สีเทากราไฟต์นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้าเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak 4x4 นะครับ ต่อมามาที่ด้านข้างนะครับ เริ่มจาก ตัวแม็กก่อนนะครับ ตัวแม็กนะครับเป็นแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ สีดำกราไฟต์นะครับ ตัดกับสีตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวยางนะครับ ยางเป็นยาง Goodyear Wrangler นะครับ Territory นะครับ Highway Terrain นะครับสำหรับขับทางไฮเวย์นะครับ ยางตัวนี้จะเงียบนะครับ แล้วก็รีดน้ำได้ดีนะครับ หน้ายางนะครับอยู่ที่ 255/65 R18 นะครับ 18 นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับโช้คจะเป็นโช้ค monotube นะครับ แล้วก็จะมีดิสเบรก4ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ สำหรับโช้ค monotube ของเจ้าตัว Wildtrak คันนี้นะครับ จะอยู่ด้านนอกจากแชสซีนะครับ ทำให้ออกแบบมาได้ทำให้กระบะของตัว Ford Ranger Wildtrak นะครับ เพิ่มขนาดนะครับ ได้กว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาดูแผงระบายความร้อนนะครับ จะมีอะคริลิกเขียนคำว่า Bi Turbo หรือ Turbo คู่นั่นเองนะครับ พร้อมกับแผงความร้อนแบบนี้เลย ระบายความร้อนแบบนี้เลยนะครับ แบบครีบฉลามนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่กระจกต่อนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านข้างกระจกนะครับ แล้วก็ เป็นสีเทาสีดำกาไฟนะครับ ตัดกับสีตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับ กล้องเป็นกล้อง360 องศารอบคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องตัวแรกนะครับ เราจะถ่ายให้ดูทุกตัวเลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นตัวบันไดปีนเข้ารถนะครับ บันไดปีนขึ้นรถนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นบันไดสีดำตัดสีเงินนะครับ ยิงทรายกันลื่นมาอย่างดีนะครับสำหรับเด็กที่ปีนขึ้นรถนะครับทำให้ ลดการเสี่ยงการเกิดอันตรายนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัว ราวด้านบนนะครับราวนี้นะครับรองรับน้ำหนักได้อย่างดีเลยนะครับ ถ้าขณะรถวิ่งนะครับ รับได้ถึง 80 กิโลกรัมนะครับแต่ถ้าหากรถจอดนะครับ รับได้ถึง 250 กิโลกรัมเลยนะครับ สายกางเต็นท์นะครับ ใช้กางเต็นท์บนรถนะครับ และนอนพักอาศัยบนรถได้เลยนะครับ เข้าป่านะครับ สายลุยนะครับ บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ ต่อมานะครับ roll bar นะครับ roll bar นะครับ roll bar เป็น roll bar ยกสูงนะครับ แล้วก็สามารถบรรทุกสินค้าบรรทุกสิ่งของนะครับ บรรทุกทุกอย่างนะครับ ได้เยอะมากๆนะครับ เพราะเรามีตัวเพิ่มความสูงมานะครับ บรรทุกได้ดีจริง ๆนะครับ ต่อมานะครับ นิดนึงนะครับ แหนบด้านล่างนะครับ ยังไม่ได้พูดไปนะครับ แหนบด้านล่างเจ้าตัวนี้จะมีทั้งหมด 5 ชั้นเลยนะครับ มี3เอง ต่อมานะครับ เป็นบันไดปีนข้างครับ บันไดปีนข้างตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยิงทรายกันลื่นมานะครับ เพื่อให้ความสะดวกเวลาเราบรรทุกของนะครับ โหลดของขึ้นรถนะครับ ทำให้เราสะดวกมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องปีนท้ายกระบะอย่างเดียวนะครับ ต่อมาครับเจ้าตัวไฟท้าย Full LED นะครับ มีทั้งไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับ อยู่ภายในตัวนี้นะครับ รวมถึงตัวเซ็นเซอร์จับรถด้านข้างด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูฝั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ ฝั่งด้านหลังนะครับ เริ่มจากด้านล่างนะครับ เจ้าตัวเซ็นเซอร์ 4 ตัวนะครับ ด้านหลังนะครับ วัดความเร็วตรวจจับสิ่งของนะครับ แล้วก็ตรวจจับรถคันด้านหน้านะครับ แล้วก็บันไดนะครับ บันไดปีนเข้าด้านหลังนะครับ จะเป็นบันไดยิงทรายกันลื่นเหมือนเดิมนะครับ มีไฟสองฝั่งนะครับส่องสว่างนะครับ เวลากลางคืนนะครับ ขึ้นมาที่ฝาท้ายกระบะนะครับ เริ่มจากมุมขวาบนนะครับ จะเป็นตัวอะคริลิกเขียนว่า Wildtrak นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนู้นนะครับ จะเป็นอะคริลิกเขียนคำว่า 4x4 นะครับขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวสลักนะครับ Ranger นะครับ สามารถใส่อะคริลิกกำหนดสีเองได้นะครับ ลูกค้าต้องการสีแบบไหนนะครับ สามารถเลือกมาได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ตรงฝาท้ายนะครับ จะมีตัวบานพับเปิดนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกนะครับ ตรงกลางนะครับ ตัวกล้องตัวที่2นะครับ กล้อง 360 องศาตัวที่2นะครับ อยู่ใต้โลโก้ Ford นั่นเองนะครับ สามารถป้องกันการเกิดอันตรายได้อย่างดีนะครับ แล้วก็เรามาดูภายในกระบะกันครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้าย Easy Lift นะครับ ผ่อนแรงนะครับ 2 นิ้ว 3 นิ้ว สามารถเปิดฝาท้ายกระบะได้เลยนะครับ ยกขึ้นยกลงได้เลยนะครับ ฝาท้าย Easy Lift นะครับ ภายในกระบะก็จะกว้างประมาณนี้นะครับ กระบะนะครับทำร่องมาให้นะครับ เพื่อให้เราบรรทุกสินค้าได้หลายชั้นมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถทำใช้ไม้รองเป็นแผ่นอีกชั้นหนึ่งได้นะครับ ต่อมานะครับ เอกลักษณ์ของตัว Ford ที่แตกต่างจากตัว Ranger Sport นะครับ เอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับ ก็คือมีไฟนี่นะครับ เป็นหนึ่งเป็นไฟเสียบแท่นจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นไฟบ้านนะครับ ขนาดนะครับ 230 โวลต์นะครับ แล้วก็จุดแม็กซ์สุดได้ 400 วัตต์นะครับ ใช้งานได้นะครับ หุงข้าวนะครับ แล้วก็ต้มน้ำร้อนนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะครับ ว่าภายในตัวรถจะมีอะไรกันบ้างนะครับ นะครับ Ford ในภายในตัวรถ Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับ หนังดำนะครับ ตัดด้วยด้ายสีส้มนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีปุ่มปลดล็อกนะครับ ปุ่มล็อกนะครับ ปุ่มปรับกระจกมองข้างนะครับ กระจกไฟฟ้ามองข้างนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกข้างนะครับ4บานนะครับ แล้วก็บานพับเปิดปิดประตูนะครับ บีบเปิดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ ออกแบบมาได้อย่างดีนะครับสำหรับ Ford ของเรานะครับ ต่อมาครับตัวจอนะครับ มีจอฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นจอ 8 นิ้วนะครับ แล้วก็จอกลางนะครับ จะเป็นจอ 12 นิ้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวระบบWireless Charge นะครับ แท่น Wireless Charge นะครับ แล้วก็สามารถชาร์จ Type C แล้วก็ USB ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นที่วางแก้วนะครับ สามารถปรับขนาดได้นะครับ ตั้งแต่แก้วเล็กไปยันแก้วใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกแก้วนะครับ บีบได้เลยนะครับ ตัวนี้จะล็อกแก้วได้อย่างดีนะครับ ต่อมาครับตัวปรับระดับนะครับ ปรับโหมดการขับนะครับ Drive Mode นะครับ มี 4 High 2 High แล้วก็ 4 Low นะครับ มีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ ขับเคลื่อน 4 ขับเคลื่อน 2 แล้วก็ ขับเคลื่อน 4 ทั้ง High และ Low นะครับ ต่อมานะครับเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับงัดขึ้นเบรกมือได้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบนะครับ เวลาถอยนะครับ มีสัญญาณเตือนนะครับ คือระบบ parking นะครับ traction control นะครับ การออกจากเลนนะครับ แล้วก็ตัวปรับโหมดตรงนี้นะครับ โหมดปรับได้ถึง 4 โหมดนะครับ มีEco นะครับ Normal นะครับ ระบบถนนลื่นนะครับ แล้วก็ ถนนทรายนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ มีตรงคอนโซลหน้านะครับ มีเก๊ะ2ตัวนะครับ ไว้เก็บของได้อย่างดีนะครับ ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ3ที่นั่งด้านหลังนะครับ3ที่นั่งด้านหลังก็จะมุมประมาณนี้นะครับ มุมมองก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มจากตัวแอร์นะครับแอร์2ฝั่งนะครับ แล้วก็ตัวเสียบใช้ C แล้วก็ USB นะครับ รวมไปถึงไฟ3ตานะครับ max สุด230 วัตต์ แล้วก็ max สุด230 โวลต์นะครับ แล้วก็ใช้ไฟได้เยอะสุด400 วัตต์นะครับ นี่ครับเป็นปลั๊ก3ตาเสียบได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลังฝั่งคนนั่งนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้นะครับ พับได้นะครับ ดึงพับได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak 4x4 เกียร์ 10 สปีดคันนี้ครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,354,000 บาทนะครับ พร้อมส่วนลดนะครับ 179,999 บาทนะครับ ฟรี warranty นะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ LINE หรือเบอร์โทรด้านล่างนะครับ 0802573440 นะครับ แล้วก็จะทิ้ง QR code LINE ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ รอบถัดไปจะมารีวิวคันไหนนะครับ โปรโมชั่นอะไรนะครับ รอติดตามชมได้ที่ช่อง Reford PPD เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ